สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเบียร์แล้วก็พี่หมีใหญ่นะคะ ตอนนี้เบียร์อยู่ที่ดอยอินทนนท์นะคะ ก็คืออยู่ตรงจุดที่จ่ายค่าขึ้นอุทยานนะคะ ก็คือคนละ 60 บาทนะคะ แล้วก็รถเนี่ย 30 นะคะ เป็น 150 แล้วก็ตรงนี้ใช้เฉพาะเงินสดเท่านั้นนะคะ คือสแกนจ่ายไม่ได้เนาะ วันนี้ที่เรามาดอยอินทนนท์เพราะว่าเราจะมาตามล่าดอกพญาเสือโคร่งกันนะคะ ตอนนี้เบียร์มาวันที่ 20 มกราคม 68 เนาะ เบียร์โทรเช็คแล้วเมื่อวาน ก็คือเขาบอกว่าบานแล้วประมาณ 80-90% เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกันบ้างนะ ไป เย้ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดแรกแล้วนะคะ ก็คือสวนลุงเปานะคะ ก็จะมีค่าเข้านิดหน่อยนะ เดี๋ยวเดินไปดูก่อนว่าค่าเข้าปีนี้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็สวนอยู่ด้านขวามือ คือแบบบานสวยมาก ค่าเข้าคนละ 50 บาทนะ 2 คนก็101ไป หุยเขาปลูกเป็นสวนจริงๆอะสวยมาก เมื่อกี้ถามน้องที่เก็บตังค์เขาบอกว่าก็อาทิตย์หน้ามันก็จะเริ่มมีใบเขียวแซมขึ้นมาอะไรเงี้ย แต่น่าจะอยู่ได้ถึงประมาณกุมภาได้อยู่ วันนี้เบียร์มา 20 มกรานะคะ โห สวยมาก คือจะเป็นทรงแบบต้นเตี้ยเนาะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเบียร์ไปที่ศูนย์เกษตรหลวงเชียงใหม่อะค่ะ ต้นจะเป็นแบบต้นสูง แล้วก็ยังไม่ได้แบบออกเยอะขนาดนี้นี่แบบสวยมาก ไปเดินดูบรรยากาศกัน
파란 하늘에 핑크빛 구름 네 손에 너에게 줄 초콜릿 I'm feeling so good. 눈에 보이는 모든 게 예뻐. You already made my day. 다가와서 꽉 안아줄 때 충전되는 이 느낌. 너와 함께라면 어디든 좋아.
지금 이대로면 멈춰도 좋아. 뚜렷한 기억 처음 손잡은 그날 누구 건지 모를 palm sweat We never let go. 헤어지기가 아쉬운 나날들. Oh, you're my sunny day. 손을 잡아 너의 주머니에 넣는 나를 바라봐.
ที่สวนลุงเปาสวยมากคือเขาปลูกเหมือนตั้งใจปลูกเป็นสวนเลยเนาะพี่หมีเนาะ แล้วก็แบบดอกแน่นมากนะคะ ตอนอาทิตย์ที่แล้วเบียร์มารอบหนึ่งแล้ว ช่วง 13 มกราก็คือยังตุมๆอยู่เนาะแต่ว่าเนี่ยพอจังหวะอาทิตย์เนี้ย 20 มกราคม 68 นะคะ ก็คือแบบฟูฟูดูข้างหลัง สวยมาก หมีกับดอกไม้ <laughs> หมีจะมากินน้ำผึ้งเหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่ถัดไปกันนะคะ คืออยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ ห่างกันประมาณแค่ 700 เมตรเองนะคะ ก็คือจะไปที่สะพานซากุระก่อน ไป สวยมาก นี่ถ้าไม่กลัวว่าคนจะเยอะอีกที่หนึ่งนะ จะแบบแช่ที่นี่เลยอะ น่าจะมีคาเฟ่ด้วยเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานซากุระขุนวางนะคะ ก็ถัดจากสวนลุงเปามาประมาณ 550 เมตรนะ ค่าเข้าคนละ 40 บาท ก็มีที่จอดรถให้หลายคันอยู่นะคะ น่าจะจอดได้ประมาณ 20 คันเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันไป นี่เขาก็มีจุดให้ถ่ายรูป โอ้มีน้ำตกข้างบนด้วย อ๋อ มีที่กางเต็นท์ด้วย นี่ไงมุมยอดฮิตสะพาน โอ้โห ตรงนี้ก็จะติดเขา มองขึ้นไปก็จะเห็นเป็นภูเขาเนาะ
너와 함께라면 어디든 좋아. 지금 이대로면 멈춰도 좋아. 뚜렷한 기억 처음 손잡은 그날 누구 건지 모를 palm sweat We never let go. 헤어지기가 아쉬운 나날들. Oh, you're my sunny day. 손을 잡아 너의 주머니에 는 나를 바라봐 바라봐. 너와 함께라면 어디든 좋아.
สตรอเบอรี่โอ้ลูกใหญ่มากเลย โห
สตรอเบอรี่ค่ะ
ลูกใหญ่มาก
นี่ให้ชิมเลยนะคะ
สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มาก
1,800นะคะชิมได้
ค่ะ โหดูกับอันนี้ถ้าแบบจะกินเลยก็อันนี้เลย แต่ว่าถ้ากลับบ้านหลายวันก็เนี่ยเลือกขาวๆไปมันจะค่อยๆสุก
ออเกปิโนเมลอนค่ะมะเขือหวานผสมเมลอนนะคะ
สวยอ่ะ
ชิมนี่ได้นะ วันนี้แม่ค้าให้ชิมมันแบบขาวๆแล้วก็สีแดง
ค่ะ ค่ะ
1,800หมดเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
เลือกก่อน เอาขาวๆหน่อยดีกว่า เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วที่ซื้อไปยังกินไม่หมด
กล่องเท่าไหร่
300 บาท แต่แบบได้ลูกใหญ่มาก ถ้าเทียบกับมืออย่างนี้เลย
2 โล 100 3 โล 150
นี่พอดี ถามเขาว่าแบบว่า นี่คือแบบบาน อันนี้ก็คือบานเต็มที่แล้ว แล้วก็จะอยู่ได้ประมาณแบบ 1-2 อาทิตย์นะคะ วันนี้เบียร์มาวันที่ 20 มกราเนาะ แล้วก็เขาบอกว่าทุกๆปีอะมันจะไม่มีใบอย่างนี้เลย แต่ว่าปีนี้เหมือนแบบฝนเยอะอะฝนชุกอะมันก็เลยแบบมีใบแซมขึ้นมาเร็วนะ ไป เดี๋ยวไปต่อ
ถึง4 โมงครึ่ง
ใช่ เปิดแบบ
ป้ายอยู่เนี่ย
อ๋อ นี่ไง เปิด 8:30 ถึง 4:30 จันทร์ถึงศุกร์
อ่า
ปิดเสาร์อาทิตย์นะคะตะเลิกนะคะ ไป เดี๋ยวลงทะเบียนก่อน ลงทะเบียนให้เขาหน่อย เสร็จแล้ว ก็เขามีให้สแกนแล้วเราก็ลงทะเบียนให้หน่อยว่าเรามากี่คนมาจากจังหวัดอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ข้างในมี ร้านกาแฟด้วยนะ ที่นี่ดูต้นจะห่างๆเนาะ จะไม่ได้เยอะเท่าที่เมื่อกี้ตรงสะพานซากุระกับสวนลุงเปา แต่เบียร์แอบเชียร์สวนลุงเปานะ คือแบบดอกแน่นต้นแน่นมาก คือแบบเข้าไปแบบหันถ่ายตรงไหนก็ได้อ่ะ โห ที่นี่คือแบบ มันสวยตรงที่มันมีความเหมือนแบบ เป็นแอ่งน้ำอะไรอย่างเงี้ย ทะเลสาบ เออ เหมือนเราอยู่ในป่า แล้วเราก็เหมือนแบบ feel เข้ามาในป่า เอ้ย มีแหล่งน้ำ มีต้นเนี่ย ฝั่งนู้นมีต้นสนเนาะ ดูมีความป่า
파란 하늘에 핑크빛 구름 네 손에 너에게 줄 chocolate. I'm feeling so good.
ทุกคนมุมเนี้ยสวยมาก เราจะเห็นเป็นเหมือนแบบดอกเขาสะท้อนกับน้ำเนาะ
눈에 보이 는 모든 게 예뻐.
นี่ สวย
You already made my day. 다가와서 꽉 안아줄 때 충전되는 이 느낌. 너와 함께라면 어디든 좋아. 지금 이대로면 멈춰도 좋아.
มาสรุป 3 จุดที่เราไปดูดอกพญาเสือโคร่งกันวันนี้นะครับ
ครับที่ขุนวางเนาะ
ที่ขุนวางที่ดอยอินทนนท์ครับ
ครับ ก็ที่แรกสวนลุงเปาเนาะสวนลุงเปาก็แนะนำเลยถ้าสมมติว่าเพื่อนๆที่อยากได้แบบ
อืม
feel ไปดูซากุระที่ญี่ปุ่นต้นแน่นๆเนอะเพราะว่าเขาจะปลูกแบบใกล้ๆกันเลยนะคะ แล้วก็เวลาดอกเขาออกแบบ full bloom นะสวยมากคือหันกล้องไปทางไหนก็คือสวยเจอดอกหมดเลยนะคะ แล้วก็
ใช่
ค่าเข้าแค่50 บาทเท่านั้นเองนะ
อืม
ก็คุณลุงบอกว่าถ้ามาช่วงที่บาน full bloom แล้วอะก็อยู่ได้ประมาณ 1-2 อาทิตย์นะคะ เบียร์มาวันที่ 20 มกราคมเนาะเขาก็บอกว่าอาทิตย์หน้ายังได้อยู่แต่อาทิตย์ต่อไปอาจจะแบบร่วงๆโรยๆแล้วนะคะ
โรยๆแล้วอืม
ส่วนที่2ที่ที่2ก็คือ
สะพานซากุระ
สะพานซากุระ อันนี้ก็เป็นที่หนึ่งที่ยอดฮิตเลย
อืม
เพราะว่าเขามีแบบจัดมุมถ่ายรูปให้ก็คือจุดของต้นเนี่ยก็คือจะกระจายกระจายกันไปทั่วๆสวนเนาะแล้วก็มันจะมีตรงที่เป็นสะพานเนาะที่เป็นแบบมุมยอดฮิตอะไรอย่างเงี้ยถ่ายมันก็จะสวนเห็นเป็นเขาอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ที่นี่มีลานกางเต็นท์ด้วยนะ
แล้ว ใช่ๆมีลานกางเต็นท์แล้วก็สามารถติดต่อได้นะคะใน Google Maps เขาก็เหมือนจะมีเป็นเบอร์โทรศัพท์ให้นะคะลองโทรถามก่อนได้นะก็ส่วนจุดที่3ก็คือจะเป็นศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านาลีนะคะ
อืม ครับ อืม
ที่นี่เขาคือจะเป็นส่วนของราชการเนาะเขาก็จะเปิดแบบจันทร์ถึงศุกร์ 8:30 ถึง 4:30 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีค่าเข้า
ไม่มีค่าเข้านะคะอ๋อแต่ว่าสะพานซากุระเมื่อกี้คนละ40
อืม
บาทนะก็ราคาน่ารักนะก็ที่สุดท้ายนี้ก็คือแบบต้นน่ะมันกระจายห่างๆกันคือต้นมันน้อยมีประมาณแบบ10 ต้นได้แต่ว่าที่สวยคือเหมือนแบบบรรยากาศอะมันอารมณ์เหมือนเราไปในป่าลึกแล้วเราก็ไปเจอเหมือนหนองน้ำแล้วมีต้นแบบรอบๆหนองน้ำบ้างนิดหน่อยแล้วก็มองไปก็ยังเห็นเป็นแบบเหมือนป่าสนอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
พอถ่ายออกมามันก็จะได้อีก feel หนึ่ง feel เหมือนแบบเราเที่ยวป่านะคะก็ทั้ง3ที่ก็ไปได้ทั้ง3จุดเลยแต่ว่าช่วงเวลาก็อาจจะมาสักกลางมกราจนถึงประมาณปลายๆต้นๆกุมภาประมาณนี้
ครับ ครับ
นะคะก็ทางขึ้นไม่ยากเนาะขับง่าย
ขับง่าย
นะโอเควันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของเรา2คนด้วยนะคะหรือว่าเพื่อนๆอยากให้ไปทำคลิปที่ไหนไปกินอะไรหรือแบบสถานที่หรือว่าเป็นที่เที่ยวที่ไหนที่เชียงใหม่อะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
멈춰 좋아.